สุ่มกล่องที่หนึ่งครับ แล้วก็กล่องที่สองนะ โอ้โห ไม่ได้นะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สองของเดือนมกรานะครับ เราจะมาที่เซาพอนนะ เพื่อตีหากล่องสุ่มนะครับ อ่า ตีเลยนะฮะ ตีอย่างรวดเร็วได้มาแล้วนะครับ อย่างที่เห็นต้นคลิปนะครับ อันนี้ก็ได้เลยนะเพื่อนๆ ก็คือตั๋ว Ancient นะฮะ เออ บวกสิบ ลองลองดูก่อนว่าสัตว์เลี้ยงได้อะไรนะครับ เหมือน เหมือนจะไม่ซ้ำนะ เพราะตัวนี้ไม่คุ้นเลยครับ เออ ไม่เคยได้จริงๆนะครับตัวนี้ เป็นลูกศิษย์นะ ของนักเวทนะ เออ เดี๋ยวลองดีกว่าว่ามันปลดอะไรบ้างนะครับ ปลดเดฟนะฮะ บวกหนึ่ง เออ ตัวนี้น่าจะหายากเหมือนกันนะ ความสามารถล่ะ นะฮะ กล่องสมบัตินะฮะ บวกสแตททั่วไปครับ อืม ก็ถือว่าโอเคนะ ได้ปลดสแตทไปด้วยนะครับ ตัวแรคคูนไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าได้จากไหนนะ เออ เรามาดูกล่องนี้หน่อยครับ ได้ตั๋ว Ancient บวกสิบนะ ก็จะมีส่วนโล่กับส่วนเกราะนะฮะ เออ คือเอาไปตีบวกสำหรับ Ancient นะ อ่า คราวนี้ลองมาใช้ค้อนดูบ้างนะครับ อ่า ได้เป็นกล่องหูกระต่ายนะครับ มาดูกันหน่อยว่าข้างในมีอะไรนะฮะ ข้างในมันก็จะมีพวกตั๋วครับ แล้วก็เป็นเงินนะเพื่อนๆ อันนี้ได้มา เอ่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็เป็นตั๋วแดง โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันที่สองนะครับ